ไปแล้ว
เอ๊ะ
นี่
คลิปที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเราห่างหายกันไปนานแล้วเนี่ย
20กว่าต้องมี
วันนี้เรามา
กี่โมงละ
ตี 4นะฮะ
ตี 4แล้วนี่วันนี้มี
รอคุณเสือ
ทริปใหม่ฮะเพื่อนร่วมทริปใหม่ฮะ
เปิดช่องหน่อยเปิดช่องหน่อย
สวัสดีนี่ เราจะไปไหนครับคุณฟกวันนี้
วันนี้เราจะไป
เขาช่องลมเขาช่องลม นี่ คนหน้าสดอยู่หรือเปล่า
ไม่พี่ต้องไปใส่ฟิลเตอร์ให้
สวัสดีค่ะ
รอเสือ
เดี๋ยวรอเสือแป๊บนึงมาถึงกันนานแล้วเหรอ
ไม่นานก็สักพัก5 นาที20
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงน่าใกล้ถึงแล้วแหละ
ฟิตแล้ว
ฟิตแล้ว
เที่ยวแล้ว
เดี๋ยวพอถึงที่พักง่วงนอนไม่เอานะ
โคตรดีนะบอกเลยดูช้าเลยหน่อยเยอะ ไหวไล่สัตว์
ไปเดี๋ยวไปรอเสือก่อน มาแล้วฮะเต็มยศกว่ากูอีกอยู่ที่น่ะ นี่ตอนนี้เราอยู่ห่างกันประมาณ20 กิโลจะถึง เขื่อนขุนด่านปราการชล เนี่ยแวะเซเว่นก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะทักหาคุณโอ๊ตตอนนี้ เวลา กี่โมงเอ่ย ตี 5ยังไม่ครึ่งเลยจะถึงแล้วนะครับ พักรถกันแป๊บหนึ่งนะวันนี้เอาน้องเล็กมาหวดนี่ฟอร์ซ่าคันจิ๋ว ไม่ว่ายี่ห้อไหนอยู่กูคันจิ๋วหมดแหละ <laughs> ไปหาอะไรกิน สดร้อนๆกันดีกว่าโทรหาคุณโอ๊ตแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ เรามาหาอะไรกินในเซเว่นกันก่อนแล้วกันนะครับ เราสาย biker ถึงก่อนก็กินก่อนนะฮะลองท้องก่อน เดี๋ยวคลิปนี้จะมีคนแปลกหน้าอยู่ในคลิปด้วยนะ
มาทำเหี้ย
ปกติจะเป็นไอ้จ๊ะอยู่ตรงนี้
ตัวแทน
ไอ้จ๊ะ แต่ไอ้จ๊ะเขาเวลาชวนไปไหนเขาไม่ค่อยไปไง เขาจะติดลำลีลาไม่ค่อยมา ไม่รู้เป็นอะไรหลังๆนี่ชวนไปไหนไม่ค่อยไปละ
เขามีเหตุผลของเขา
อ๋อแต่ว่าวันนี้ก็ติดภารกิจจริงๆก็ต้องเข้าใจเขา แต่ว่าทริปอื่นก็ชวนก็ไม่ไปอยู่ดีอะแม่งอะ มันเป็นอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเขา introvert ไง
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยนั่นละ เขาไม่ค่อยรักพี่รักน้องแล้วเดี๋ยวนี้เขา หาอะไรกินกันก่อนดีกว่าครับ นี่แล้วก็ประมาณนี้นะฮะมื้อเช้าตอนตี 5เกือบ6 โมงนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินรอเพื่อนๆขับมาถึงแล้วกันนะครับ ฮะ นี่ฮะ ฟ้าเริ่มจะสว่างแล้วนะครับ มาหาที่นั่งกินเลยว่ะระหว่างรอเพื่อนๆ ไม่มาคันนี้เหรอไม่ใช่มั้ง
นี่แหละ
คันนี้เหรอ
มาเนี่ยมาเราปิด
ทำไมเราไม่เหมาคันนี้มาวะ
สบายเลย
ทำไมเราไม่เหมาคันนี้มาวะ
โยนบอกเฮ้ยเสือนำนะเดี๋ยวพี่ตามตัดโค้งเดียวเหี้ยหาย
มาแล้วมาแล้ว
บีบแต่สองทีแล้วแยกย้าย แกง่วงแล้วเหรอ
ใครก็ตามไปแล้วอ่ะ
ไง
ขับโคตรเร็วเลยอ่ะ
เร็วเหรอคันนี้ขับไม่เร็ว
โคตรเร็ว
บอกพี่โอ๊ตบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขับตามนะ เจอโค้งปุ๊บเลี้ยวปุ๊บบีบแต่ใส่ไปแล้ว
เร็วเกิน
แยกย้ายกันเลย
20 นาทีห่างกันนะ
หรอขับคันนี้ขับได้แค่100หน่อยๆเองมันไม่ใช่
ร้อยบ้าเลย
ไม่ร้อยหน่อยอ่ะ
ร้อย
ตามหลัง104 105
ผมซัดมา100 110 120 90ประมาณนี้
ว่าคันนี้มันขับได้แค่130เองนะ
มึงก็ขับรถเร็วเหมือนกันนะ กูมึงขับรถช้า ไปเรื่อย
โอ้โหไม่งั้น ตามจริงเวลามัน6:10 กว่าเลย
อุ้ย เกือบ แล้วเกือบแล้ว
อันนี้รอพี่อาร์มใช่ไหมพี่
คุณมี Messenger ข้อความใหม่จากไปใสกันละสู กดขวาเพื่อฟังกดซ้ายเพื่อเพิกเฉย
ป่ะ เดี๋ยวเราก็มาถึงแล้วนะครับแม่เราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อ2 ปีที่แล้วไปเดินไปดูกันแล้วกันนะเก็บของกัน
เหงาเลย
ดีนะคนยังไม่เยอะ เรากำลังไปที่เรือนะครับ
เห็นต้นไม้ที่มันโผล่มาตรงนั้น
โอ้โหนู่นเหรอ
ใช่อันนั้นแหละเรือ เขาจะพาเรา จริงไหมเนี่ย เขาจะพาเรานั่งเรือไปตรงนั้นไง
น่าอยู่แล้ว แทบช็อก หมอก
นี่แล้วมาดูบันไดที่เราต้องเดินลงไป เห็นไหม
นั่นคือเรือที่เราจะต้องไปอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ เป็นไงฮะ
เหงามาก
เหงาอะ
เหงาจ้า
แต่สวยนะ อากาศดีด้วย ถึงจะไม่ได้เย็นเจี๊ยบก็เถอะ เหมือนนิดเดียวนะ
มองนิดเดียวถ้าล้มมา เดียวเลยนะ ผมว่าลงไม่เท่าไหร่หรอกขึ้น
ฮะ
กระชงกระเช้าอ่ะ
เสือบอกมีกระดานเหรอวะล่ะ
แล้วเขาใหญ่อ่ะที่เขาให้นั่งสไลด์อ่ะ
แห่ลงมาเลยได้ไหม
ได้เบรกตรงไหนอ่ะ
ถ่ายรูปก่อนว่าก่อนลงไป
นี่ก็น่าลงจ่อมเลยทีเดียว
น้องเบสแม่งโดนล้มช้ำอยู่ตลอดเลยวะ
แล้วพี่ผม
เออพี่ฟุกปีหนึ่ง พี่ไอ้ไม่ใช่พี่เสือปีหนึ่ง
น้าไปขี้มาแล้วน้า
ไอ้คลิปนี้นี่ลง YouTube ได้ไหมเนี่ย
ติดเหลือง
มันคลิปที่อยู่ใน YouTube อยู่แล้วนะ เฮ้ยใช้ตัว25แล้วแม่งซูม smooth ดีกว่าชอบ
เฮียลงยังขนาดนี้
กูเปลี่ยนใจไม่ไปแล้วได้ไหม เดี๋ยวกูไปรอเขาจะเที่ยงกันได้ปะ
ลากเรือขึ้นมาส่ง
โอ๊ยไม่ไปแล้ว กลับเลยกลับเลย ไม่ไปแล้ว
โหนี่ซูมแบบ
สุดลูกหูลูกตายังไม่ถึงเลย
ซูมสะบัดอะ
นั่งเรือประมาณ2,000 กว่า ชั่วโมงประมาณ7 วันเว้ย
ได้นอนนะครับ
โอ้2 ทุ่มผมหลับแล้ว
คุณส่งมืดอยู่คนเดียวเลยเนี่ย ไปอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
ได้นอนยังครับ
นอนแล้วฮะ
จริงเหรอ
นอน2 ทุ่มอ่ะ แล้วตื่นเที่ยงคืน
ยอมใจ
ไปจ้า
เนี่ยขาสั่น ขาสั่น
เราคิดว่าตอนเราขึ้นเรือดิ ตอนแบบขึ้นจากเรือไปอีกอะ เนี่ยแล้วเราจะไป
เมื่อกี้ไม่ถ่ายอามวะ
ATV ไปล่องแก่งถึงตายเลยนะ
เมื่อกี้ อะไรนะระวังลื่นนะ
แล้วเป็นไง <laughs>
อยู่กรุงเทพก็ดีอยู่
เหนื่อยยังครับทุกคนครับ
สภาพตอนมากับตอน
<laughs> แค่เห็นบันไดก็ท้อแล้วอะลองซูมเข้าไปดูฮะ หลัง F15 อันต้าหูยไง PDPA โทษทีฮะ ดูบันไดโอ้โห สุดลูกลูกตา
ไม่เมาเรือก็เมาบันไดอ่ะ เมาบันไดขึ้นลงเมื่อกี้
ถ้านี้เราอยู่อย่างนี้นะ ขอจองชั้นหนึ่งก่อน
ไม่อยากได้วิวสวยเหรอ
เมาว่าดูโซกันเดินไม่ถึงชั้นสี่หรอก
เหี้ย
มันพับอยู่ตรง
เดินลงมาเข้าห้องน้ำที่มีร้องนะ
มันพับอยู่ตรงชั้นพักชั้นพักอะ
เหมือนไอ้ที่เขาใหญ่ 10 ชั้นอะ
อ๋อรอบที่แล้วเหรอ
สูง
สองชั้นครึ่งเองนะอันนั้นอะ เป็นไงฮะ
ยอดครับ
ช็อตขึ้นลงบันไดเป็นไงบ้าง
ช็อกครับเริ่มเลย
โคตรทรมาน กูจะเป็นลมเหรอ
มีลูกมีหลานบอกนะไม่ต้องมาบ้าน
ปากเปิกสิ
ที่พจรลงไป
ถูกหวยสักพันล้านเดี๋ยวกูจะมาทำลิฟต์ให้ เราอยู่กันที่ริมทาน ร้านอาหารนะครับ เป็นคาเฟ่
แล้วก็ล่องแก่งก็ล่องมาทางเนี้ย
ไม่น่านะ
น้ำมันคนน่าโดดอ่ะ
เออ ไปกินข้าวก่อนครับ
ข้าวหรือว่าจะแยกๆจานๆเลย
แม่งไม่ยอมมาเนี่ย ตายก็หลักฐานเลยเนี่ย
เขาเมียมึงไม่ได้ตามช่อง YouTube พี่ซะหน่อย อย่าไปเปิด อย่าไปเผลอเปิดแล้วกัน
ชอบด้วย ความในใจ
<laughs>
เอาหมาเอาแมวมา